อ้าวมาดูกัน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่ครับนี่ครับ อ๋อ จะได้เรื่องไหม เดี๋ยวเราก็จะ เราจะใส่เครื่องเข้าไปตรงตูด นี่ ตบตูดปุ๊บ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  เราก็เสียบเข้านี่เลย จะได้เรื่องไหมเนี่ย นี่ นี่ครับเดี๋ยวเราจะ เราจะมาทำไก่อบฟางกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราขุด ขุดเพื่อเอาปี๊บ ใส่ก่อน เราจะเอาตะไคร้นะครับนี่ ไคร้ริมสระนี่ครับ มานะครับ ช่างบาสนะดูดิ เออเออเอาใส่ตะไคร้ไปด้วย เฮ้ยมีดินด้วยเฮ้ย มีดินไหมดินก้อนนึง เออเอาดินออก เออนี่ครับ นี่ครับลงไปช่างบาสครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะเอา กบอย่าให้มีอากาศเข้าไปนะครับนี่ นี่ครับเมนูวันนี้นะครับ เมนูวันนี้ไก่อบฟางครับครั้งแรก จะได้เรื่องไหม ครับแล้วก็กบดินเข้าไปให้เสมอกันนะครับนี่เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะได้แดกดีหรือไม่ได้แดกดีครับผม <laughs> เอาขอดินไว้ข้างบนหน่อย เออขอดินไว้ข้างบนหน่อยเออโอเค โอเคเดี๋ยวเอาเอาฟางกบข้างๆ
เพื่อความ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะได้แดกไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษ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  เราใช้ฟางเป็นลูกครับใช้ฟางเป็นลูกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศไก่อบฟางนะครับนี่ ยามเย็น นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า จะได้แดกดีหรือเปล่านะครับผม อ้าวมาดูกัน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ โห ได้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  โอ้ยถ้าใส่อีกหน่อยนี่เละตุ้มเป๊ะเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่ครับเราใช้กลิ่นตะไคร้ด้วยครับ โอ้โห โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ถ้าใส่หมดหมดก้อนนั้นเรียบร้อยไหมแน่
ไม่ไปครึ่งเกือบครึ่งแล้ว
โอ้แต่แต่เนื้อดีเนื้อดีอ่ะเอาเอาเอาขึ้นมา ผูกคอผูกคอผูกคอ
คอคอพี่
เออ
ดึงคอเลยอ่ะ เอา
นี่ครับ เออนี่โอ้โหยกมาเลย อ๋อ นี่ครับการกินไก่อบฟางมันต้องฉีกเนื้อแบบนี้
โหร้อน
นี่เด็ด เอาโอเคนี่ฉีกดิกินให้ดูดิ
เอากินเอาลองกินดูดิ
เอา เอาลงลง
กัดเลยกัดเลยเอา
กาเด้อเออเอาเออ
ร้อนป่ะอ่า
นี่ครับ นี่ครับหมูหมูหมู
เอ้ยมึงเอาชิ้นน้อยๆดิ
หมูหมู
มึงเอาชิ้นน้อยๆดิ
นี่ครับหมูกินไก่ครับหมูกินไก่
เอาชิ้นน้อยๆเออกินเลย
เอ อโอ้ โห
นั่นนะ
ไอ้เติร์ดนี่เติร์ดเอาเติร์ดเอามึงกัดนี่กัดเนื้อเนี่ยกัดเนื้อเลยเอากัดเลย
จิ้มมันดิ ไม่
เออเออโอ้